All New Pajero Sport 2017 นะครับ GT กับ 2 ก็ รอบนี้นะครับเฮียเข้ามาอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวจอ Android ที่เคยติดไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนจอเพดานใหม่นะครับ เปลี่ยนจากจอเดิมใส่เป็น 14 นิ้วสีเทาครับสีเดียวกับ เพดานเลย เชื่อมต่อจอหน้าแบบ HDMI นะครับ ตัวจอเปิดมาจะมีชุด บานสไลด์นะครับ บานสวิงมันก็จะเปิดลงมาแบบนี้ชุดเฟืองกลไกอัตโนมัติ เชื่อมต่อกับจอหน้าแบบ HDMI จอหน้าเรามี HDMI on board นะครับ ไม่ใช่เป็น USB adapter เพราะฉะนั้นภาพมันจะคมชัดมากกว่า ดูทีวี ดูได้พร้อมกันทั้ง2จอนะครับ ตัวจอเป็น Super LED ครับมีความคมชัดมากกว่า จอที่เป็น LCD นะฮะ ดูพร้อมกันกับจอหน้าจอเพดานนะครับ แล้วก็ตัวจอมีฟังก์ชันแยกหน้าจอนะครับ จอหน้าจอหลัง เดี๋ยวผมไปกดให้ดู เราแยกเล่นนะครับ ผมสั่งนำทางจอหน้าใช้เป็น Google Map นะฮะ นำทางไป
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามซอยหมู่บ้านสิงห์พัฒนาธานีเข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
จอด้านหลังเพดาน ก็ยังเป็น ดูทีวีนะครับ นี่คือแยกเล่นหน้าจอหน้าหลังได้ แบบนี้เลย ภาพคมชัดไม่กระตุกเสียงยังออกในรถนะครับ แล้วก็ตัวจอมี ไฟส่องสว่างนะครับ เปิดสีขาวแล้วก็ไฟสวยงามสีน้ำเงินนะครับ สีฟ้าแบบนี้ ตัวจอเมื่อปิดไปนะครับ ก็จะปิดอัตโนมัติ จะมีเป็นไฟสีแดงไฟปุ่มจะเป็นสีแดงให้เห็นนะครับ ว่ามันเป็นอัตโนมัติ กดเปิด แค่สไลด์นะครับ กดปุ่มมันก็เปิดให้ออโต้แบบนี้นะครับ โอเค ก็สนใจติดตั้งนะครับ จอ Android High Spec RAM 8 1K RAM 8 2K จอเพดาน 14 นิ้วนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าระบบเครื่องเสียงใน All New Pajero Sport นะครับ ติดต่อในเอกได้ครับที่เบอร์โทร 081 987 6286 นี่ครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ตอนอย่างนี้นะครับนายเอกก็เปลี่ยนไฟเพดานนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไฟเพดานใหม่ให้เป็นสีขาวทั้งหมดเลย
ไม่มีสัญญาณ GPS
ทั้ง 3 ตอนนะครับ ช่วงหลังก็จะเป็นแผงแบบ 36 เมตร ช่วงหน้าเป็น LED แล้วก็ประตูด้วยนะครับ ทั้ง 4 บาน รวมทั้งตัวไฟส่องป้ายทะเบียนก็ เป็นสีขาวเช่นกันนะครับ กลางคืนเปิดก็จะเห็นป้ายทะเบียนได้อย่างชัดเจน ด้านหลังเปลี่ยนเป็นแผงใหญ่ 36 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมองเห็นสั่งด้านหลังเนี่ยหาของได้ชัดเจนมากขึ้น นี่นะครับปึ๊บ เป็น LED กลางคืนนะครับมองเห็นชัดเจนเลย สติ๊กเกอร์เนี่ยคันนี้นะเคยมาติดจอ Android เมื่อเดือนสิงหานะครับมาติดกับเราไปแล้ว นี่ก็มาอัปเกรด <coughs> เปลี่ยนจอเพดานใหม่แบบนี้ ครับสนใจติดตั้งติดต่อได้เองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ